สวัสดีค่ะ วันนี้ว่าจะมาทำขนมปังวันนี้ขนมปังจดสูตรมาอย่างดีเลยค่ะเท่านั้นเท่านี้อันเท่านั้นเท่านี้เห็นเขาทำขนมปังอบในหม้อลมร้อนเนาะเขาบ่มีเตาอบเขาสิอบในหม้อลมร้อนอันเมื่อวานนี้ทดลองเฮ็ดแล้วเด้ค่ะสูตรอีหม้ออีตัวเออก็ได้กินอยู่เด้ค่ะก็หนานุ่มฉ่ำว้าวอยู่อันมื้อนี้ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งว่าจุดสูตรจดสูตรมาเบิ่งเท่านั้นเท่านี้แต่สิบ่เฮ็ดนำสูตรเขาดอกเป็นคนลื่นความคนเนาะค่ะก็สิเฮ็ดตามแบบที่เราอยากสิเฮ็ดนี่ล่ะเบิ่งสูตรคร่าวๆเบิ่งปริมาณคร่าวๆเบิ่งวิธีเฮ็ดคร่าวๆแล้วก็วางสูตรไว้ก็สิมาเริ่มเฮ็ดกันเลยเฮ็ดตามแบบเมื่อวานเมื่อวานนี่บอกว่าอันทดลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็คือได้อยู่เดะแต่ว่าก่อนสิได้ก่อนสิกินได้น่ะก็คือไหม้ไปแล้วหนึ่งก้อนอันดับแรกก็สิเอานมมาอันนี้นมก็นมธรรมดาเรานี่แหละค่ะนมจืดนี่แหละนมมาก็สิมาใส่น้ำตาลบัดนี้ก็สิใส่น้ำตาลลงไปมาลงโคงเคงเด้อค่ะมักหวานก็ใส่หวานค่ะใส่สามช้อนเลยอ่ะคนน้ำตาลจักหน่อยหนึ่งอันนี้เราสิมาปลุกยีสต์ค่ะเราจะมาปลุกยีสต์ใส่ยีสต์ซองนี่แหละยีสต์ซองใส่ลงไปกะเบิ่งประมาณจักครึ่งซองค่ะครึ่งซองซองหนึ่งเพิ่นก็สิบเอ็ดกรัมครึ่งซองก็ประมาณห้ากรัมหกกรัมใส่ลงไปคนขึ้นแหน่จักหน่อยบ่ได้เฮ็ดคือไผเด้อค่ะว่าเอ้ยเฮ็ดขนมคือบ่เฮ็ดคือหมู่เฮ็ดบ่แม่นนี่เจ้าเฮ็ดบ่แม่นบ่แม่นค่ะของข้อยนี่ไปเบิ่งไปเบิ่งผลลัพธ์ค่ะข้อยบ่ได้สนวิธีเฮ็ดปานใดข้อยเบิ่งผลลัพธ์ปกติเขาว่าให้ใส่นมอุ่นๆอันนี้ข้อยก็ใส่นมธรรมดาโลดอ่าอ่ะเอายีสต์ไว้บัดนี้เราสิมาผสมแป้งกันไข่ไก่หนึ่งฟองหลายสูตรเด้อค่ะเลือกเบิ่งเอาแล้วแต่ไผสิเฮ็ดสูตรใดเอาคือแกะยากแท้โอ๊ยไข่ก็บ่สดแล้วเบิ่งแหน่ไข่บ่สดจั่งซี้ก็สิมีกลิ่นแหน่เด้อค่ะเปลี่ยนบ่น้อหรือเอาโลดเอาโลดเนาะอาจสิขัดใจอั่นมือเบเกอรีแหน่เด้อหัดขัดใจอั่นมืออาชีพของเบเกอรีแหน่แต่บ่เป็นหยังเนาะเราเฮ็ดกินใส่เกลือนิดหนึ่งอ่ะตีไข่ตีไข่ให้แตกขอเติมน้ำตาลลงไปในไข่หน่อยหนึ่งบัดนี้สิใส่แป้งเด้อค่ะแป้งก็ใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ที่สำหรับเฮ็ดขนมปังนี่ล่ะใส่แป้งลงไปบ่มีการตวงเป็นสูตรที่ว่าคันมันเหลวก็เติมแป้งคันมันหนืดก็เติมน้ำเท่านั้นล่ะค่ะใส่แป้งอีกก่อนมันก็มีบางสูตรเด้อค่ะเขาบอกปริมาณบอกนั่นบอกนี่มาดีดีอยู่เฮ็ดตามเขาก็ได้ค่ะออกมาก็สิเนื้อดีเนื้อเนียนคือเขานั่นล่ะอ่าได้แป้งแบบนี้แล้วเด้อค่ะบัดนี้เราก็ติดตะกร้อเนี่ยเดี๋ยวจะมางัดออกใส่ยีสต์ที่เราหมักใส่กับนมลงไปบ่ต้องท่าให้เพิ่นตื่นบ่ต้องท่าให้เพิ่นนั่นขึ้นฟูเบิดก็ได้เด้อค่ะยีสต์น่ะเดี๋ยวจั่งให้เพิ่นค่อยค่อยอั่นฟูค่อยค่อยตื่นไปกับแป้งอ่านี่คือจั่งบอกถ้าเหลวก็ใส่แป้งลงไปเบิดเลย อืม แหมลืมใส่เนย <laughs> ใส่เนยกันเด้อ คิดได้ก็ใส่ทีหลัง อ่ะใส่ลงไปโลดบ่ต้องละลงละลายดอก ถือลงไป ร้านขนมมาเห็นคลิปนี้คือสิเครียดให้ฉันแรง อีแม่ป้านี่มันพาหมู่เฮ็ดหยังนะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้จ้า ใส่หยังก็ใส่ลงไป อ่ะโอเคบัดเราคนไว้ประมาณนี้แล้วก็ตามที่ข้อยเฮ็ดเด้อข้อยก็จะถิ้มแป้งไว้จักประมาณสิบห้านาทีค่ะแล้วเราจั่งสิมานวดแป้งกัน เนื้อเพิ่นก็สิออกเหลวๆแหน่ อา เดี๋ยวจะหมักแป้งไว้จักสิบห้านาทีเนาะค่ะ หมักให้ยีสต์เพิ่นขึ้นจักสิบห้านาที แล้วก็เดี๋ยวจะมานวดแป้ง มานวดโดกันให้เพิ่นขึ้นรูป อ่าครบสิบห้านาทีแล้ว เกินพู้นล่ะไปซาวนาทีพู้นล่ะ มาเบิ่งแป้งกัน อ่า บัดนี้แป้งเราก็สิเหลวๆเด้อค่ะ เราสิเฮ็ดแบบนุ่มๆเหลวๆ เดี๋ยวสิเอาแป้งออกมานวดเด้อค่ะ เพิ่นก็สิเหนียวๆจั่งซี้เด้อค่ะ หยุ่นๆติดมือ เอาก็สิโรยผงแป้งลงไปจักหน่อย เดี๋ยวสิเอาลงมานวดในจาน เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเขาแหน่เด้ออย่าว่ากันเด้อผู้ใดก็ได้ อ้าว อาแป้งเหลวๆหยุ่นๆ แบบนี้เลยค่ะ ก็นวดจนเพิ่นขึ้นรูปแบบนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวเราก็สิมาพักแป้งถิ้มไว้อีกชั่วโมงหนึ่งเด้อค่ะ อ่าโอเคค่ะ ชั่วโมงหนึ่งมาพ้อกันค่ะ อันนี้ก็เป็นแป้งที่เราพักนะคะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว เกินหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละ แป้งก็ขึ้นมาอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งมานวดนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นชิ้นค่ะ โรยแป้งนวลลงไป อา นุ่มอยู่นะ ฟูนุ่มฟูนุ่ม อืม ก็แบ่งแป้งเป็นชิ้นนะคะ ตามขนาดที่ต้องการเลย ทำกินเองเนาะ ก็ไม่ต้องซีเรียสว่าจะสวยว่าจะขี้เหร่บ่ อ่า แบ่งไป เราจะมาใส่ในพิมพ์ พิมพ์อันนี้ก็ ทาเนยลงไปก่อนนะคะ ขนมจะได้ไม่ติดพิมพ์เนาะ ปั้นแป้งก่อน เดี๋ยวก็จะพักแป้งต่อไว้นะคะ จนแป้งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปอบกันเนาะ อันนี้แป้งที่ขึ้นรูปไว้พักไว้ก็เริ่มขึ้นฟูแล้วนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราไปวอร์มเตารอเนาะ เราไม่มีเตาอบเด้อ เราจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะวอร์มเตานะคะ ไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศา อ่า เป็นเวลาห้านาที อ่า นี้เราก็อุ่นเตาไว้รอนะคะ ค่ะ วอร์มเตาได้แล้ว เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเอาขนมมาอบกันเนาะค่ะ เอาขี้เกียจหน่อย <laughs> โอ้ ขึ้นฟูสวยงาม ไป อบจ้า อบ อืม ลองเบิ่งเนาะค่ะ อบในเตาอบลมร้อน อบในเตาอบลมร้อน อ่า อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ อุ้ยหมดก็ได้ โอเคค่ะ เริ่ม อ่า ม่อมแม่มเลยเด้อค่ะ เตาอบก็ได้ อ่า บ่ค่อยได้ใช้งาน ว้าว สีสวยมากๆเลย เย่ๆ อันนี้ก็เอาออกจากหม้ออบเด้อค่ะ มาพักไว้ให้เย็นแป๊บนึงค่ะ เราก็มาแซะๆออกจากพิมพ์นะคะ ออกง่ายอยู่ค่ะ บ่ติดปานใด เพราะว่าเราทาเนยก่อนใส่พิมพ์เนาะ แซะออกแบบนี้เลยค่ะ คว่ำใส่ตะแกรงไว้ค่ะบัดนี้ ให้เพิ่นเย็นโตลงเนาะค่ะ เพิ่นจั่งสิบ่แฉะ เบิ่งทางนอกก็เป็นทรงสีแข็งๆเด้อค่ะ แต่ว่าจับกดๆเพิ่นก็ยุ่นๆนุ่มๆอยู่เด้อค่ะ หน้าเพิ่นก็จะเกรียมๆนิดนึงค่ะ ตอนแรกว่าเอาออกจากเตาแล้วสิทาเนยเด้อค่ะ บัดลืมคาวเนาะ พักจนเพิ่นเย็นจั่งเอาเนยมาทา แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ มันก็ยังมีความอุ่นๆอยู่เนาะค่ะ ทาเนยลงไปก็ละลายสีสวยเลยล่ะค่ะ นี่แหละเนาะค่ะ ผู้เฒ่าเฮ็ดแนวกิน หลงนั่นลืมนี่ เงาๆวาวๆสวยๆจากเนยเราก็มาเคาะไอซิ่งลงค่ะ เคาะน้ำตาลไอซิ่งเม็ดเล็กๆลงไปเด้อค่ะ แบบจั่งซี้อีหล่าสองคนเพิ่นมักเด้อค่ะ ให้เพิ่นเป็นสีปุยๆเนาะ อีหล่าใหญ่เพิ่นก็เอิ้นขนมปังปุยเมฆว่าซั้น นี่บัดนี้เราสิมาเบิ่งเนื้อทางในเพิ่นเด้อค่ะ กดเบิ่งก็หยุ่นๆมือเด้อค่ะ นุ่มๆ ว้าว เบิ่งเนื้อทางในเพิ่นแหน่ค่ะ ปุยๆอยู่เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ อู้ เนื้อฟูๆปุยๆค่ะ เบิ่งทรงคือเพิ่นสิเป็นเนื้อล้วนๆบ่ล้วนเด้อค่ะ เนื้อนุ่มๆยุ่นๆปุยๆค่ะ หอมนำค่ะ กลิ่นก็หอม เบิ่งเนื้อเพิ่นแหน่ค่ะ อุ้ย น่ากินเนาะค่ะเนาะ ด้วยความย่ามใจค่ะ อบอีกถาดหนึ่งค่ะ ออกมาเนื้อก็บ่แตกต่างกันเลย นี่เนื้อปุยๆแบบนี้ค่ะ อันอย่ามาย้องแม่เด้อค่ะว่าแม่เฮ็ดขนมปังแซ่บนี่แม่สิอบขนมปังอยู่เบิดอาทิตย์ละค่ะอาทิตย์นี้
ขนมปังอะไรนะก้อนเมฆใช่ไหมใช่ขนมปังก้อนเมฆของพี่เตยค่ะ
เบิ่งแหน่ค่ะ ขนมปังปุยเมฆของอีหล่า
ฉ่ำอีกแล้วทำกี่ครั้งก็ฉ่ำว้าว
ข้อยละภูมิใจในตัวเองค่ะ
เลย
บ่คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดเบเกอรี่ได้เนาะ
ว้าวว้า
รสสัมผัสก็ถือว่าใช้ได้เด้อค่ะสำหรับการเฮ็ดกินเองอยู่ในครัวเรือนค่ะ
บีบแล้วมันคลายตัว
อืมแล้วคนนี้ล่ะ
เต็ม
<laughs> เต็มปาก
เต็มโทรศัพท์ด้วย
เพิ่งตื่นค่ะหัวยุ่งหัวหยอง อ๋อนุ่มๆๆอืมอ๋อแค่นี้ก็ดีแล้วเนาะทำเองเนาะ
แป้งฟูมาก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเฮ็ดนำข้อยเด้อค่ะ ไปหาสูตรดีๆที่มีมาตรฐานเฮ็ดเด้อค่ะ มันจั่งสิเป๊ะปังกว่านี้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาค่ะ สวัสดีค่ะ